สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำปุ๋ยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็หามาจากในครัวเรือนของเรานี่เองนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีเปลือกไข่นะคะ มีเกลือค่ะ มีชูรสนะคะ ในเปลือกไข่ของเรานะคะ จะมีแคลเซียมสูงค่ะ ในผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แล้วก็ในเกลือ เกลือก็จะเพิ่มความหวานให้กับ พืชผลของเรานะคะ เช่นต้นมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะป้าม๊อกจะตำเปลือกไข่ให้ ละเอียดก่อนนะคะ ไข่นี่ป้าม๊อกก็ตากแห้งก่อนนะคะ ใช้เกลือ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกต้องไปก่อนนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ ป้าม๊อกช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ